ไปไปไป
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Going through, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Whoa.
จอดหน้าร้านนี่ดิ
พี่เอาออกไปแป๊บนึงจะถ่ายรูป โทษโทษพี่
ขอโทษครับ
โทษพี่
ว่า
สีน้ำอันนี้รถใครอ่ะ
รถผมน่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ว้าว
ขนมต้ม
เจอได้นะเจอได้นะครับ
Owen อ๋อ
เจอได้นะครับทีละ50,000ทีละ5,000ครับทีละ5,000
โอ้โห
โอ้โหพี่หมดตัวแล้วพี่แต่งรถที
เจอได้ครับลงภูเขาทีละ5,000ครับรับเฉพาะ AE
เนี่ย AE
แข่งภูเขาอาทิตย์หน้าไหม
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
สนใจไปภูเขานะครับ
ภูเขาทองเหรอพี่
ฮะ
ภูเขาทอง
ไอภูเขาข้าวอ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวไปลองมาแล้ว
ปัด
ลองไปขี่
ปัดสัตว์เลยพี่ปัดสัตว์
ลองไปขี่ดูก่อนเราวะ
มันต้องมีเดิมพันนะเดิมพัน
ลองไปขี่ดูก่อนแล้วค่อยมาเดิมพันกันภูเขาข้าวอ่ะ
ตอนนี้ตังค์เหลืออยู่1,000 บาทพี่
ไปซิ่งกันไหมล่ะไปซิ่งกันเล่นๆไป
โอ้โหไม่ไหวแล้วพี่พรุ่งนี้ทำงาน
เอากล่องซ่อม20กล่อง
20 กล่องพี่ขอตังค์ผมไม่มีตังค์ที่ใจดิ
เอาไป สมาชิก AE ว่ะ
อุ้ยนี่มันยุค86เหรอยุค86เหรอ
เจอได้แล้วเราขอเปลี่ยนสี
พี่พาไปทัวร์เลยดิ
ได้
เอากล่องซ่อมก่อนไหมพี่เอากล่องซ่อมก่อนไหม
เอา
ยัดเข้าตัวเลยนะ
ยัดเข้าตัวเลยได้ไหมเอ่ย
โอเค
ขอบคุณครับ
กูจะไม่โอ
ตอนแรกผมเห็นมีไม่กี่คนทำไมอยู่ๆมากันเพียบเลยพี่
นั่นน่ะดิ
ผมลงแป๊บเดียวเองนะ อย่าบอกนะมาดูโกโปรผมกัน
มาในโอในโอในโอ
พี่จอดสองแถวในอู่ได้ไหม
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังไปไปไป เฮียอะไรกันเนี่ยแก๊ง AE ว่ะไปยังอ่ะ Owen ไปดิไป
พี่ พี่นี่ไหมถ่ายรูปรวมไหม
รอช่างแป๊บนึงพี่
อ๋อมาดิมาดิมาดิ
เอาแบบโชว์เครื่องไหมพี่ เอาชิดๆกันไหมจะได้หลายคันขาดกี่คันอ่ะ
ทำอะไรกัน
เฮียดาวเทา
ขาดไม่
เลโทคาวอะ
ขาด ขาดอีกกี่คันหรือว่ามีแค่นี้ จะได้ชิดๆกัน
โอ้ยมีอีกเยอะฮะ
หมายถึงไอ้นี่พี่มาละหมายถึงว่า มีอีกไหมจะได้เรียงต่อหรือว่าหมดแล้ว ไอ้
มีอีกเยอะดิโอ้โหมันมีแก๊งนะใจเย็นด้วยดิ
ไม่หมดละ
ซื้อหรอ
แก๊งเอ
โอ้โหเต็มเลย
มันแล้วสนิมมันปลายมันได้205 กว่านะ
ฟูโตะอะ ไปเลยเดี๋ยวพี่พาไปภูเขาของเราด้วย
ความเร็วมันล็อกเกินไงวะ ขึ้นเลยใช่ปะ
อะไรนะ คืออะไร
บางทีเจอตางบูธแม่ง205มันติดอะ
ก็มันโดนล็อกก็รถมันโดนล็อกทุกคันมันล็อกความเร็ว
เอาความเร็วเต็มวิ่งธรรมดาใช่ปะไม่ใช่แรงไม่นับแรงบูทใช่ปะ
มันล็อกหมดเลยต่อให้วิ่งบูทเจอบูทมันก็เท่าเดิมมันไม่ได้ล็อกมันล็อกอยู่แล้ว
เหรอ เออ
บูทไม่ขึ้น
อ๋อเออน่าจะอยู่200 250กว่า
เอ้าไอลาวาไอ Owen อะ
ไม่เห็นใครเลย ผมออกท้ายสุดอะ
หลุด ซ่อม
อยู่นะอยู่นะ
ใครก็ได้เอากล่องซ่อมมาให้มั่งดิ
มีครับซ่อม
อยู่สองกล่องเนี่ย
ผมเอา
พี่อยู่นะ
มาสามกล่อง
พี่อยู่นะ
เอออยู่ตรงไหน
ผมอยู่ตรงปั๊มข้าวน่ะ
ส่งจีให้พี่ไนท์หน่อย
ปั๊มข้าวอ่ะ
โอเคเดี๋ยวไป
ว่าเข้ามาอีกนิดนึงเลยปั๊มเข้ามาอีกนิดนึง ถึงแบบ มาแบบเลียบแม่น้ำเข้ามา
วันนี้ผมไม่ต้องนอนวันที่สองแล้ว
เมื่อวานผม
ติดใจอ่ะ
เสียงเริ่มกลับมาแล้วน่ะ
ขี่กันตี 5เอ้ยใครมาใครมา
เมื่อกี้นะเสียงหายแหบเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรต่อให้อย่าตกเขาตายก็พอนะ ถ่ายรูปโปรโมทก่อนไหมช่าง
แล้วใครถ่ายให้อ่ะ
พี่แล้วผมกิจกรรมกับครอบครัวแล้วดูชุดผมดิ
น่ารักจัดเลย
แอดมินถ่ายรูป
ลาวาและวัวน้อย
ต้องมีฮอเราต้องมีฮอ
พี่
ลาวาและวัวน้อย
ปกติผมไม่เคยใส่แบบนี้ยกเว้นมีกิจกรรมกับลูก
นี่ยืนหน้ารถยืนหน้ารถถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่
ก็ปั่นเลย
พี่เคยเห็นครอบครัวผมยังเคย
ยังแต่ใจเย็นบอกว่าเยอะ
พี่ผมมีเบอร์พี่ยังวะขอหน่อยดิ
5682
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
นี่ลาวาถ่ายรูปถ่ายรูปหัน
ดูท่าด้วยดูท่าด้วย
อยู่ตรงไหน
เลยปั๊มมาหน่อยข้าวอ่ะ
อยู่ตรงข้าวนะ
ใช่วิ่งมาทางเส้นปั๊มเลย
เฮียโดนจับ ไอ Owen ตกลายว่ะไอลาวา
อย่าขี่ลงหญ้าเลยนะ
ขับมาพร้อมกันนะแต่ทำไมลงมาไอ Owen หายทุกที
โอ้เราไม่เหมือนใครเลย
เอ้ยมาอีกแล้วว่ะ
ผมก็อยู่บนปั๊มนะพี่ไม่เห็นใครเลยเนี่ย
วิ่งมา
สนามนี้คนรอบดึกเขารู้กันนี่หว่า
เรียบแม่น้ำเข้ามาเรียบแม่น้ำ
ใช่ใช่ใช่เรียบแม่น้ำเข้ามาเลย
สนามเถื่อนเลยเราอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพวกพี่ไปรอเชียร์บนเขาแล้วกันนะ
ผมต้องถอยกลับไปใช่ไหม
สู้เว้ยลาวาต้องเอาแชมป์มาให้ได้
เห็นแล้วคำอะไร
อันนี้ช่างแข่งกันเองเหรอ เฮ้ยมีใหม่คันว่ะ
ช่างจะแข่งกันเองเปล่า เดี๋ยวจะได้ไปรอข้างหน้า โอ้โหแข่งหมดเลยมึงเกี่ยวกันตกเขาเลยนะ จัดไปดิ
เฮ้ยนี่แพนด้าเขาจอดกันฝั่งนี้ไง
เจ้าแห่งไอ้บนเขา
ไอ้เหี้ยแข่งรอบเดียวเช่าเองคุณเขา
โอ้โหไอ้เหี้ย
จะยึดเขาเลยไง
แล้วรถแม่งเท่ากันด้วยนะ ไอ Owen มึงไปไหนมาเนี่ยหลุดเขาเหรอ
ผมไปตรงปั๊มน้ำมันเลยพี่ โอ้โหไม่มีใครบอกเลยไม่ปั๊มนู่นอะปั๊มข้าวอะ
โอ้โห
ไปจอดรอตรงนั้นตั้งนานเลย
พี่ก็ว่าใครมันลงไปก่อนพี่พวกพี่ก่อนนะ ไม่ลงมาไม่เห็นใครเลย
แล้วใครจะปล่อยตัว
แข่งเหรอ
เนี่ยก็ขับตามๆกันไปก็ได้ครับ
แข่ง
แข่งกันได้
เนี่ยเดี๋ยวขับตามๆกันไป
ใช่ไปที่เดิมใช่ไหมพี่
ทีเดียวทีเดียว
ขึ้นเส้นนี้แหละ ไปครับ
มันแข่ง AE นี่หว่า
เดี๋ยวผมตามเดี๋ยวผม
โห ลาวาตระกูลมึงแม่งโคตรเยอะเลยว่ะ
ไปลาวาขึ้นรถเร็ว
ไปไปไป
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Going new, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Oh, deja vu, I just been in this time before. Higher on the beat, and I know it's a place to go. Going new, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Yeah.
ไปคันนี้เหี้ย คนน่าจะเอาโคคานมา เอาปันไรเอาสุดเอาสุด
โอ้ย
แอดมินชน
โยฝากหน้าอูด้วยโย
วาจัดกิจกรรมที่นี่ดิ
ยัง
เอ้ยก็น่าจะมันนะพี่
เอาสักรอบละ4 คันพอมันเยอะๆแล้วแม่งนัว
ขาดทุนยับ
สักรอบไหมล่ะบู ตัวสักรอบไหมล่ะไอ้น้อง
โอ้โห แล้วก็ท้าคนกากด้วย มาดิพี่มา
หายไปวะไม่หาย
โอ้โหเมื่อกี้นี้แม่งชนผมไม่เลี้ยงเลยแต่ละคัน